สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูข่าวของ Declan Rice กันดีกว่า มีรายงานจาก Daily Mail นะครับ ที่ต้องกรองอยู่เหมือนกัน บอกว่าถ้าจะเอา Rice อาจต้องเสียเอ็นโกโลกองเต้นะครับ รวมไปถึงยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้นะครับ ได้แชมป์ทวีป แล้วก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าโทมัสทูเคิลจะทันชิงแชมป์สโมสรโลกหรือเปล่านะครับ มารอฟังกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากสิงห์ World of Football นะครับ ก็ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์ทั้งบอลไทย บอลนอกนะครับ แล้วก็ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปติดตามกันได้แล้วก็ฝากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดได้เลยนะครับ มีสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สอง ปีแล้ว inbox ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เอดูอาร์เมนดี้ก่อนเลยครับ โอ้โห น่ายินดีด้วยจริงๆนะครับเมื่อคืนมีนัดชิง African Cup of Nations นะครับ เซเนกัลเจอกับอียิปต์นะครับ เป็น เป็นนัดชิงในฝันของหลายๆคนนะฮะ เพราะว่า ฝั่งอียิปต์เนี่ยนำโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ส่วนของเซเนกัลไปนี้ โอ้โห สตาร์เยอะครับ ซาดิโอมาเน่นะ คาลิดูคูลิบาลี แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้ของเชลซีนะครับ เริ่มเกมมาแค่ เจ็ด นาทีครับ เซเนกัลได้จุดโทษก่อนด้วยนะแต่ว่ามาเน่ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งในครึ่งแรกเนี่ย อียิปต์เองก็มีโอกาสเหมือนกันจากซาร่า แต่ว่าเอดูอาร์เมนดี้โชว์ฟอร์มเซฟอย่างสวยนะฮะ ภาพรวมหลังจากนั้นเป็นเซเนกัลที่เล่นเหนือกว่าเล็กน้อยครับ โอกาสจะแจ้งมากกว่า แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ ต้องไปดวลจุดโทษชี้ชะตากันนะครับ ดวลจุดโทษชี้ชะตากัน แล้วก็ ช่วงแรกๆเนี่ยโหลุ้นกันน่าดูนะครับ ซึ่งสามคนแรกของทั้งสองฝั่งมีพลาดไปฝั่งละคน อียิปต์ยิงชนเสา เซเนกัลยิงไปติดเซฟนะฮะ จนกระทั่งคนที่สี่นะครับของเซเนกัลยิงขึ้นนำนะ สามสอง แล้ว แต่ฝั่งอียิปต์เนี่ยพอได้ยิงคนที่สี่เนี่ยยิงพลาด นะครับ โมฮันนาดลาชีนนะครับ ยิงไปติดเซฟเมนดี้ครับ เซฟจุดโทษได้ เดาทางถูกพุ่งไปเซฟได้ถูกต้องนะครับ คนสุดท้ายครับของเซเนกัลคือซาดิโอมาเน่กลับมาแก้ตัวอีกครั้ง แล้วก็ยิงตรงตาข่ายครับ ไม่เหลือพาอียิปต์ชนะจุดโทษ สี่ ประตูต่อสองนะครับ คว้าแชมป์ African Cup of Nations ไปครองเป็นสมัยแรกเลยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ชิงมาสองครั้งแพ้หมดนะครับ ยินดีกับเซเนกัลยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้ด้วยครับ สร้างประวัติศาสตร์ได้นะครับ แชมป์สมัยแรกของพวกเขายินดีด้วยจริงๆนะครับ กับความสำเร็จครั้งนี้นะครับ แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้นะครับ ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย เรียกว่าโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบจริงๆนะครับ นั่นหมายความว่า ตั้งแต่เอดูอาร์เมนดี้มาอยู่กับเชลซีอ่ะ นี่คือรางวัลที่เขาได้ครับ อย่างแรกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อย่างต่อมาแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ได้ ติดทีมยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ได้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของยูฟ่าด้วยนะครับ ย้ำนะว่าของยูฟ่านะครับ แต่ว่าของบัลลงดอร์ไม่ได้ เมนดี้ได้ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่าด้วยนะครับ เรียกว่าในในเครือของสโมสรเนี่ย โอ้โห เขาได้ยอดเยี่ยมทั้งยูฟ่าทั้งฟีฟ่านะครับ ได้แชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นประตูยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การเซฟสำเร็จมากที่สุดใน ยู ซี แอล ฤดูกาลก่อน แล้วก็ทำสถิติเก็บคลีนชีตต่อซีซั่นของ ยู ซี แอล มากสุดตลอดกาลของ ยู ซี แอล เมื่อฤดูกาลก่อนด้วยนะครับ เรียกว่า โอ้โห กวาดเรียบนะครับ แชมป์ได้เพียบ รางวัลส่วนตัวได้เพียบนะครับ ยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้จริงๆครับ ชีวิตพลิกผันจริงๆนะ ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนเคยมีช่วงที่ตกงานต้องไปต่อคิวหางานด้วยนะครับ แต่พอกลับมาสู้ต่อได้เล่นฟุตบอลอาชีพแบบจริงๆจังๆ ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซี ตอนนี้เป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปไปแล้วนะครับ ซึ่งโอ้แฟนเชลซีเองก็ดีใจครับ เพราะว่าเมนดี้ก็ฟอร์มเหนียวหนึบ เกป้านี่ก็พลังแห่งรัก โอ้โห บัฟฟอร์มการเล่นขึ้นมา เรียกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเมนดี้กับเกป้าน่าจะแย่งมือหนึ่งกันสนุก ผมว่าแย่งกันสนุกแน่นอนครับ เรียกว่าแฟนเชลซีดีใจนะที่ทั้งประตูสองคนของเราอ่ะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ มันจะได้เป็นการแข่งขันกันและผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยมันจะได้ออกมาอยู่ทางฝั่งเชลซีนะครับ ยินดีกับเมนดี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของชิงแชมป์สโมสรโลกแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับกำลังจะเริ่มแข่งกันแล้ว มีการยืนยันจากสโมสรนะครับแล้วก็สื่อหลายสำนักครับบอกว่าขุนพล ยี่สิบสาม นักเตะของเชลซีที่เดินทางไปแข่งสโมสรโลกเนี่ยที่ ยู เอ อี นะ น่าเซอร์ไพรส์นะครับคือริสเจมบินไปด้วยนะครับทั้งที่ตอนแรกโทมัสทูเคิลบอกว่าน่าจะไม่ได้เดินทางไปด้วยกันไม่ได้ไปอาบูดาบีด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ The Athletic ยู เค บอกว่าต่อให้ไปด้วยนะแต่ก็อาจจะลงไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือริสเจมยังซ้อมแยกเดี่ยวอยู่นะยังไม่สามารถซ้อมรวมทีมได้นะครับซึ่งถ้าเอาชัวร์จริงๆนะคงต้องรอเกม ยู ซี แอล เจอกับลิว นะครับซึ่งนัดนั้น Petr Boat จะไปดูในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้บินแล้วนะครับไปดูเชลซีเล่น ยู ซี แอล แล้วก็นัดชิงลีกคัพเจอลิเวอร์พูลด้วยนะส่วนในรายของเมนดี้ครับหลังจากที่คว้าแชมป์ไปเมื่อคืนเดี๋ยวน่าจะตามมาสมทบในภายหลังนะครับ ผมไปอ่านความเห็นมาใน Twitter นะครับก็ยังไม่มีการยืนยันนะว่าทำไมริสเจมถึงบินไปด้วยแต่แฟนบอลเชื่อกันว่าก็อ่ะไปซ้อมที่นู่นก็ไม่ได้เสียหายอะไรและอีกอย่างหนึ่งคือริสเจมเนี่ยเป็นคนที่คลั่งสโมสรมากนะครับเวลาประสบความสำเร็จพวกนี้ริสเจมจะดีใจมากๆเพราะเป็นเด็กปั้นเชลซีไงแกคงแบบอยากไปซึมซับบรรยากาศในการลุ้นแชมป์กันซึ่งแชมป์สโมสรโลกเชลซีไม่เคยได้มาก่อนด้วยเคยชิงมาครั้งหนึ่งแต่ก็แพ้ไปนะครับทีนี้ครับมาชมภาพการฝึกซ้อมกันหน่อยดีกว่านี่บรรยากาศสวยงามทีเดียวนะครับที่อาบูดาบีนะครับนี่คือการลงซ้อมครั้งแรกของนักเตะเชลซีเลยครับดูภาพกันก่อน นี่นี่นี่ ดูภาพกันนะครับทีนี้ครับจุดที่ต้อง สังเกตนะครับในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับสโมสรลงเองเลยครับว่าเมสันเมาส์นะฮะที่บาดเจ็บเล็กน้อยมาจากเกม เอฟ เอ คัพที่ชนะพลีมัตเนี่ย ซ้อมเมื่อวานไม่ได้ลงซ้อมกับทีมครับคือบินมาด้วยนะแต่ยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมมีอาการเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าพวกซีเยกกับเดฟเนี่ยอาการดูแล้วไม่หนักเท่ากับเมาส์นะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเมาส์จะหายเมื่อไหร่นะครับ นอกจากนี้ครับเตียโกซิลวากับคริสเตียนพูลิซิกนะครับที่ไปรับใช้ทีมชาติมานะครับก็กลับมาลงซ้อมได้ตามปกติครับนี่ครับเห็นภาพไหมของเตียโกซิลวาภาพของคริสเตียนพูลิซิกนะครับเรียกว่าซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับส่วนเอ็นโกโลกองเต้ครับที่ไม่มีชื่อ แม้กระทั่งตัวสำรองนัดที่แล้วก็ลงซ้อมได้ครับคนซ้ายมือสุดนะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ นะครับนี่คือภาพการฝึกซ้อมของเราคู่แข่งที่เราจะต้องเจอนะครับได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็นอัลฮิลาลนะครับแชมป์ทวีปจากซาอุนะเป็นแชมป์ทวีปเอเชีย เมื่อวานเอาชนะอัลจาซีราเจ้าภาพไป หกหนึ่ง นะครับเข้ารอบรองชนะเลิศมาเจอกับเชลซี แข่งวันที่เก้านี้ครับวันนี้วันที่เจ็ดวันจันทร์ใช่ไหมวันที่เก้าก็คือวันพุธนะห้าทุ่มครึ่งนะครับ ผู้ชนะของคู่นี้จะเข้าชิงชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างอัลอาลีจากอียิปต์หรือเปาเมรัสจากบราซิลโดยปกติไม่ค่อยพลิกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแชมป์ยุโรปเจอกับแชมป์อเมริกาใต้โดยส่วนใหญ่นะไม่ค่อยพลิกนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าแต่ผมว่ารอบรองก็ประมาทไม่ได้แต่ถามว่าถ้าเทียบกับรอบชิงเนี่ยรอบชิงมันหนักกว่าอยู่แล้วครับถ้าผ่านรอบรองไปได้นัดชิงอ่ะผมว่า โดยส่วนใหญ่ทีมจากยุโรปจะเล่นเล่นดีกว่าแต่แชมป์ไม่แชมป์อันนี้ไม่ชัวร์เพราะบางทีก็มีหลายปีทีมจากอเมริกาใต้พลิกคว้าแชมป์อย่างปีของเราเราก็คือเคยแพ้โครินเธียนส์มาแล้วนะครับน่าเสียดายตอนปี สองพันสิบสอง นะครับก็ดูกันว่าหนนี้เราจะได้หรือไม่ได้นะครับอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจมากๆครับก็คือ โทมัสทูเคิลทันหรือเปล่า ทูเคิลจะบินตามมาสมทบทันหรือเปล่า เพราะว่าทูเคิลติดโควิดนะฮะ คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางตรีบูน่านะครับเขาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎการกักตัวของรัฐบาลอังกฤษมาให้อย่างละเอียดเลยนะครับ บอกว่านัดชิงชนะเลิศมีโอกาสทัน แต่รอบรองชนะเลิศพลาดค่อนข้างแน่นะครับ เขาบอกว่าตามกฎคือถ้าเกิดติดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะต้องกักตัว สิบ วันนะครับ แต่อาจมีข้อยกเว้นบางกรณีได้ เช่น หากไม่แสดงอาการใดๆ และถ้าเกิดผลเป็นลบแบบ โอ้โห เป็นบวก เมื่อสมมตินะ เป็นบวกวันที่หนึ่ง หลังจากนั้น สองสาม วันผลเป็นลบแล้ว ถ้าแบบนี้ไม่ต้องกักตัวถึง สิบ วัน ภายใน ห้า วันก็สามารถออกไปข้างนอกได้ ถ้าผลกลับไปเป็นลบอย่างรวดเร็ว อารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นลบไวก็ออกไปข้างนอกได้ไวนะครับ ว่ากันตามตรงครับ รอบรองชนะเลิศโอกาสพลาดสูงแบบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า แข่งวันที่ เก้า นะ ทูเคิลทราบผลว่าติดโควิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่น่าทันนะครับ ห้า วันเร็วสุดไม่น่าทัน เพราะว่าเร็วสุดของทูเคิลน่าจะพร้อมออกจากอังกฤษประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งจะไม่ทันรอบรองชนะเลิศนะครับ แต่นัดชิงเนี่ยแข่งวันที่ สิบสอง อันเนี้ยมีโอกาส ถ้าทูเคิลร่างกายแข็งแรง หายจากโควิดไวๆ ถ้าสมมุติ หายก่อนวันที่ สิบ ได้นะครับ คือทราบผลวันที่ ห้า ว่าติดโควิดใช่ไหม ถ้าก่อนวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าตรวจแล้วผลกลับมาเป็นลบเนี่ย สามารถออกเดินทางออกจากอังกฤษได้ทันที ซึ่ง เร็วสุดที่จะเดินทางออกจากอังกฤษของโทมัส ทูเคิล ก็คือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดออกมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ยังทันนัดชิงอยู่ เพราะเหมือนที่บอกไปชิงวันที่ สิบสอง นะครับ แต่รอบรองค่อนข้างชัวร์นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าทูเคิลจะหายทันไหม ถ้าออกจากวันที่ สิบ ไม่ทัน วันที่ สิบเอ็ด ก็ยังดีนะ เออ คืออยากเห็น โทมัส ทูเคิลมาคุมข้างสนาม ถูกไหม ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นโทมัส ทูเคิลมาคุมข้างสนามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า อ่า มันเป็นนัดสำคัญนะ เจอกับทีมจากอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็ ผมว่าไม่หมูครับ ผมพูดเลยครับว่าไม่หมูแน่นอนครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศนะครับ ก็ขอให้ทูเคิลหายไวๆนะ หายไวๆจะได้มาคุมทีมข้างสนามได้ แต่รอบรองทำใจนะครับว่าไม่น่าจะทันนะครับ อันนี้คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโทมัส ทูเคิล ทีนี้ครับ คนที่ต้องลุ้นไม่ได้มีแค่ทูเคิลนะ คริสเตียนพูลิซิกก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ คือจริงๆผมเรียกเป็นพูลิซิกมาเป็นปี สอง ปีแล้วใช่ไหม แต่ว่าเออลองไปฟัง sound แล้วก็วิธีการเรียกที่ถูกต้องจริงๆอ่ะ มันพูลิซิกว่ะ เหมือน music เลยนะครับ ผมก็จะพยายามปรับเรียกให้ถูกต้องละกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลงลืมอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วย แต่จะพยายามเรียกพูลิซิกให้บ่อยที่สุดนะฮะ มีรายงานจากแซมดีนครับของสื่อเทเลกราฟบอกว่าแพทย์ของเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของพูลิซิกอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เจอกับปัญหารับมือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแบบสุดขั้ว อากาศที่พูลิซิกลงเล่นทีมชาติสหรัฐในเกมล่าสุดเนี่ยเขาบอกโคตรหนาวครับ ต้องใส่ชุดกันหนาวเสื้อแขนยาวใส่ฮีทเทคใส่ถุงมือกันแบบเต็มที่เลยนะครับ เหมือนในภาพนี้ แล้วก็มีนักเตะของทีมคู่แข่งสองคนครับ ก็คือฮอนดูรัสเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติด้วยครับ มันหนาวมาก ว่ากันว่าช่วงพีคสุดของเกมนัดนั้นนะ ลบสิบเจ็ดองศาครับ โอ้โห คือโคตรหนาว ผมไปอังกฤษมา ผมเจอลบสาม ลบสี่ ผมก็แทบไม่ไหวแล้ว คือหนาวโคตรๆแล้วอะ เจอหนาวแบบหนาวขนาดนั้น นี่ลบสิบเจ็ด มีภาพออกมาว่ากองเชียร์ในสนาม โพสต์มือถือแก้ว จับแก้วเบียร์ จากน้ำปกตินะ กลายเป็นน้ำแข็ง เสื้อของบางคนนะ โดนน้ำเข้าไปนิดนึง ส่วนนั้นกลายเป็นน้ำแข็ง หนาวมากครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับ เชลซีต้องเช็คอาการพูลิซิกแบบละเอียดครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไง จากหนาวโคตรๆ มาเจอสภาพอากาศที่อาบูดาบี ซึ่งผมไปเช็คมา ก็ไม่ได้ถึงกับร้อนนะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศา แต่ลองคิดดูว่าจากลบสิบเจ็ด มาเจอ ยี่สิบถึงยี่สิบหก จริงๆ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ถือว่าเย็นด้วยซ้ำไป ถ้าเทียบกับบ้านเรา แต่มันต่างกันมากไง ลบสิบเจ็ด มา ยี่สิบ กว่าๆ ก็กลัวว่าร่างกายจะปรับตัวไม่ทัน ทีมแพทย์ก็แบบต้องเช็คอาการพูลิซิกแบบ แบบละเอียดอยู่เหมือนกันครับ ขอให้ อ่า ไม่ได้เจอเอฟเฟกต์จากเรื่องนี้มากเกินไปนะครับ จากเรื่องของพูลิซิกครับ มาดูกันที่ เอฟ เอ Cup กันหน่อยดีกว่านะครับ ทราบคู่ต่อสู้รอบหน้าแล้วนะครับ แต่ว่า โอ้โห รอบนี้มันทีมใหญ่ปลิวกันเยอะครับ เมื่อวันศุกร์แมนยูปลิว วันเสาร์เชลซีกับเวสต์แฮมเกือบไม่รอด เมื่อคืนนี้เลสเตอร์แชมป์เก่าตกรอบจ้า แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งสี่ ผลจับสลากรอบ ห้า หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ย เชลซีจะไปเยือนลูตันทาวน์ครับ แข่งวันที่ สอง มีนาคมนะ สเปอร์จะไปเยือนโบโรนะ มิดเดิลสเบอร์ที่ปราบแมนยู ซิตี้จะไปเยือนปีเตอร์เบโรนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับนอริชนะครับ อันนี้คือ เอฟ เอ Cup มาถึงรอบที่ ห้า นะครับ ก็เรายังอยู่ในเส้นทาง แต่ฟอร์มนั้นล่าสุดคือเล่นไม่ดีเลยนะครับ มาดูข่าวของ ดีแคนไรซ์กันหน่อยดีกว่านะครับ เป็นรายงานจาก Daily Mail คนเขียนชื่อว่าโจเบิร์นสไตน์นะครับ ปกติแล้ว Daily Mail เนี่ยผมให้สักประมาณ tier สอง tier สาม เลยนะครับ พักหลังถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่ามันต้องดูนักข่าวเป็นคนๆไปด้วยนะครับ ซึ่งคนเขียนข่าวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปของ Daily Mail สักเท่าไหร่ ผมเลยพาดหัววันนี้ว่าลือ ช่อง Peter Boat ถ้าข่าวไหนที่มันเป็นข่าวที่มีโอกาสเป็นเรื่องจริง ผมจะไม่ใส่คำว่าลือ แต่ถ้าอันไหนที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าต้องกรอง ต้องกรองนะ ผมใส่ลือให้ทุกครั้ง ซึ่งวันนี้ผมใส่นะครับ ข่าวนี้ว่าไงมาฟังกันนะครับ โจเบิร์นสไตน์ครับ บอกว่าแมนยูนะกำลังเจองานยากลำบากในการไล่ล่าดีแคนไรซ์เพราะมีคู่แข่งสำคัญเป็นเชลซี และตัวนักเตะก็สนใจย้ายกลับไปเล่นให้กับเชลซีเหมือนกัน นอกจากนี้ครับสถานการณ์ของแมนยูก็ไม่ชัวร์ครับโค้ชจะเป็นใครอนาคตในทีมจะเป็นแบบไหนมีข่าวนักเตะอังกฤษหลายคนไม่ถูกกับทางราฟรังนิกด้วยนะครับก็เลยแบบมีมีจุดให้ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข่าวบอกว่าเวสต์แฮมตั้งค่าตัวเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์และตัวนักเตะก็อยากย้ายออกจากเวสต์แฮมมากๆทางฝั่งซิตี้เองก็สนใจดีแคนไรซ์เหมือนกันแต่ตัวนักเตะก็อยากกลับไปเชลซีครับหลังจากโดนปล่อยตัวออกมาเมื่อตอนอายุสิบสี่ ข่าวมาแปลกตรงที่บอกว่าเชลซีอาจต้องขายเอ็นโกโลกองเต้ครับเพื่อเปิดทางให้ดีแคนไรซ์ แล้วเดลี่เมลบอกว่าอย่ามองข้ามเรื่องโอกาสขายกองเต้นะเพราะว่าปัจจุบันอายุสามสิบปีแล้วนะครับในเนื้อข่าวเขาเขียนออกมาแบบนี้เลยนะครับว่าถ้าจะเอาดีแคนไรซ์อาจต้องปล่อยเอ็นโกโลกองเต้ออกไปเพื่อให้มันแทนสล็อตซึ่งกันและกัน นะครับทำไมผมถึงบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวลือนะครับจริงๆถามว่าเชลซีสนใจดีแคนไรซ์ไหมสนใจจริงๆนะครับแล้วตัวนักเตะก็มีความคิดเหมือนกันเรื่องโอกาสย้ายกลับเชลซีนะครับเพราะเทเลกราฟก็เคยลงไปสัมภาษณ์ล่าสุดก็บอกว่ามีจอห์นเทอร์รี่เป็นไอดอลไม่ได้อยากย้ายออกจากลอนดอนด้วยนะครับแต่ที่ผมให้คำว่าลือเพราะอะไร เพราะพวกสื่อ tier หนึ่งนะอย่างเทเลกราฟอย่าง The Athletic ยู เค โก ดอท คอม ของนิซ่าคินเซล่าไม่เคยมีเจ้าไหนบอกเลยครับว่าเชลซีต้องขายเอ็นโกโลกองเต้ ไม่เคยมีเจ้าไหนบอกเลยแล้วฟาบริซิโอโรมาโนบอกด้วยซ้ำว่าเชลซีอยากต่อสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ถ้าว่ากันตามตรงกองกลางเชลซีฤดูกาลนี้นะมีกองเต้จอร์จินโยโควาซิชซาอูลโรเบนลอฟตัชชีกห้าคนซาอูลน่าจะส่งตัวกลับแอตมาดริดหลังจบฤดูกาลดูจากทิศทางชีกมีโอกาสโดนขายนะครับเพราะค่าเหนื่อยเยอะด้วยแสนห้านะครับถ้าเกิดซาอูลย้ายออกชีกโดนขายกองกลางมันจะเหลือสามคนซึ่งแผนของทูเคิลใช้กลางคู่ นะหลักๆนะโดยส่วนใหญ่จะเป็นกลางคู่ถ้าเกิดเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะแต่ถ้าเกิดเล่น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ เหลือสามคนระบบกลางคู่มันควรจะมีสักสี่ ก็คือตัวจริงสอง rotation สอง สามเนี่ยมันยังขาดหนึ่งคนมันพอรองรับสล็อตของดีแคนไรซ์ได้นะครับถ้าเกิด ปล่อยซาอูลปล่อยชีกเนี่ยก็จะเป็นดีแคนไรซ์กองเต้จอร์จินโยโควาซิชโคตรปึกเลย ผมว่าถ้าจะเอาไรซ์อาจไม่ต้องปล่อยกองเต้ก็ได้ นะครับแล้วกองเต้ฟอร์มก็ยังไม่ได้ตกนะกองเต้ยังเล่นเทพเหมือนเดิมเลยแค่เจออาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยขึ้นผมให้มองกองเต้เหมือนร็อบเบนเอาไว้ครับคือเจ็บบ่อยก็จริงแต่ทุกครั้งที่ลงได้ world class ยังไงกองเต้ก็ยังมีความสำคัญต่อเชลซีผมว่า ถ้าอยากเก่งอยากลุ้นแชมป์อ่ะจะเป็นแบบเก่ง สอง สาม คนและอ่อนคนนึงมันไม่ได้หรอกครับถูกไหมมันต้องแบบดีใช้งานได้ทั้งสี่คนไปเลยซึ่งถ้าเกิด จะเอาดีแคนไรซ์โดยส่วนตัวผมว่าไม่ต้องถึงขั้นขายกองเต้ก็ได้นะครับผมว่ากองเต้นี่คือขึ้นชั้นตำนานสโมสรแล้วอะอยู่ต่อกับทีมจนครบสัญญงสัญญา ก็ได้ครับผมว่าผมว่าไม่ได้เสียหาย แล้วเอาจริงๆผมว่าทั้งกองเต้ทั้งจอร์จินโญ่มีความสำคัญต่อเชลซีนะ แต่ถ้าเราดูจากทิศทางของข่าวที่น่าเชื่อถืออะจอร์จินโญ่ยังมีโอกาสย้ายออกมากกว่าเอ็นโกโลกองเต้อีก เพราะว่าจอร์จินโญ่ก็เริ่มอิ่มตัว แล้วก็มีทีมในเซเรียอาให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นผมว่าข่าวนี้ยังต้องกรองอยู่ เชลซีสนจริงไหมสนจริง แต่ถึงขั้นที่ต้องขายกองเต้ก่อนถ้าจะเอาดิคเคนไรซ์ผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นช่วยกรองให้นะฮะ ปิดท้ายสั้นๆเรื่องรูดิเกอร์จริงๆผมพูดไปในไลฟ์หลังเกมที่เจอกับพลีมัตไปแล้วนะครับ แต่เผื่อใครไม่ได้มาฟัง ผมสรุปให้สั้นๆอีกรอบหนึ่ง The Athletic ยู เค บอกว่าเชลซีเสนอให้ สองแสน แต่เหมือนนักเตะปฏิเสธอยากได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน คาดว่าส่วนต่างตรงนั้นเดี๋ยวเชลซีอาจจะแก้ปัญหาได้ด้วยการเพิ่มเป็น add-on เข้าไป แล้วแม้ว่าหนนี้รูดิเกอร์จะปฏิเสธของเงินมากขึ้น แต่เขาบอกว่าการเจรจาเป็นเชิงบวกนะครับ Athletic ลงเลยว่าเป็น positive เลย การเจรจาเป็นเชิงบวก เพราะฉะนั้นแม้จะปัดก้อนนี้ แต่มีโอกาสหาข้อตกลงกันได้ ทิศทางตอนนี้โอกาสที่รูดิเกอร์จะอยู่กับเชลซีต่อสูงกว่าคริสเซนเซนแล้วก็อาสปิริโกยตาเสียอีกนะครับ นี่คือข่าวสารที่นำมาฝากให้วันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้งสิงห์ World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บและสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทอง ฝากไปอุดหนุนกันด้วย ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย